ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เรียนรู้การทำข้อสอบแบบ multiple choice ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำแบบทดสอบที่เป็น Word Cloud แล้วก็เป็น Short Answer ทำอย่างไรนะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ เราจะใช้ PowerPoint อยู่ 2 สไลด์ด้วยกันนะครับ สไลด์แรกเนี่ยนะครับอาจารย์ตั้งใจว่าจะใช้ตัว Word Cloud นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาตอบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์สี่เท้าที่นักเรียนรู้จักนะครับ และแน่นอนครับการทำ Word Cloud นั้น นักเรียนสามารถที่จะให้คำตอบได้มากกว่า 1คำตอบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบแรกกันก่อนนะครับ เมื่อเราเตรียมหน้าสไลด์ PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโจทย์คำถามเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลือกที่เมนูนะครับ ClassPoint จากนั้นก็มาเลือกที่เมนู Word Cloud คลิก 1 ครั้งครับ ปุ่ม Word Cloud ก็จะปรากฏบนหน้าจอนะครับ แล้วเราก็จะมาดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ option ต่างๆของตัว Word Cloud นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับว่าเราจะทำการ limit นะครับในการส่งคำตอบไว้หรือไม่ว่าให้นักเรียนสามารถส่งได้กี่คำตอบนะครับ ถ้าเราต้องการ limit นะครับว่าจะให้ส่งได้แค่ 1 2 3 4 หรือ 5 คำตอบก็สามารถที่จะมาเลือกตัวเลือกตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าอยากให้เด็กๆได้ฝึกตอบเยอะๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเลือกตรงนี้เลยต้องเอาออกนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นเรื่องของ option ในการเล่นนะครับ อย่างเช่นจะ start question มาเมื่อถึงสไลด์นี้หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับนะ และมีตัวเลือกอื่นๆอีกนะครับ เราก็ลองเล่นดูนะครับโอเค คราวนี้เมื่อเราทำ Word Cloud เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับนะ เราจะทำเป็น Short Answer พร้อมกันเลยนะครับ เรามาที่ตัวสไลด์ถัดไปนะครับ สไลด์ถัดไปนี้นะครับอาจารย์ตั้งใจบอกว่าอยากให้เด็กๆแต่ละคนเนี่ย บอกชื่อดอกไม้ที่เขารู้จักมาคนละ 1 ชนิดเท่านั้นนะครับ แบบสอบถามหรือว่าแบบทดสอบลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ ตัว Interactive Quiz นะครับในลักษณะของ Short Answer คลิก 1 ครั้งครับ จากนั้นเอาตัวไอคอนไปวางในจุดที่คุณครูอยากจะวางนะครับ พอเมื่อไหร่เราก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ทันทีนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นเรื่องของ option นะครับในการตอบคำถามนะครับ อย่างตัวนี้ครับ จะมีการซ่อนชื่อของผู้ตอบนะครับ เราต้องการให้ซ่อนชื่อหรือเปล่านะครับ เวลาที่เขามีการวิวหรือเปิดดูนะครับ ถ้าต้องการให้ซ่อนชื่อของนักเรียนก็ติ๊กที่นี่ แต่ถ้าไม่ต้องก็เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกไปนะครับ ด้านล่างก็เป็นเรื่องของ option ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการกำหนดคุณสมบัติในเรื่องของการทำ Word Cloud และตัว Short Answer นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูจะรันนะครับ คุณครูก็จะมากดที่ Slide Show ที่อยู่ที่ปุ่มด้านล่างนะครับ เราก็จะกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทดสอบนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็กดได้เลยนะครับนะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับ การทำงานจริงนะครับว่าเมื่อมีนักเรียนเข้ามาแล้ว หน้าตาของตัว หน้าจอของนักเรียนและของคุณครูจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับ หน้าจอของคุณครูก็พร้อมที่จะทำการรันตัว Microsoft PowerPoint เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอมือถือของนักเรียนก็พร้อมแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาทำการเริ่มทดสอบแบบ Word Cloud และ Short Answer กันนะครับ คลิกที่ปุ่ม Slide Show นะครับ ก็จะปรากฏนะครับหน้าจอ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการถามนะครับ เกี่ยวกับสัตว์สี่เท้าที่นักเรียนรู้จักนะครับ เมื่อคุณครูต้องการที่จะทดสอบเด็กนักเรียนนะครับ ก็จะกดที่ปุ่ม Word Cloud นะครับ นิดนึงส่วนของเด็กนะครับ เด็กก็ควรที่จะ ไปที่เปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตรง Google Chrome นะครับ แล้วก็ดูว่า Class Code ถูกต้องไหมนะครับ ตอนนี้คือ Class Code ไม่ตรงกันนะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ พิมพ์ Class Code ให้ถูกต้อง นะครับ ตามห้องเรียนที่ของคุณครูระบุไว้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วกำหนดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นิดนึงโอเคครับ จากนั้นก็กดปุ่มจอยได้เลย ตอนนี้คุณเด็กนักเรียนก็พร้อมที่จะ รอคุณครูกดปุ่มนะครับ Word Cloud นะครับ ลองกดปุ่ม Word Cloud หน้าจอของนักเรียนนะครับ ก็จะเห็นคำถามที่คุณครู เปิดไว้นะครับ จงบอกชื่อของสัตว์สี่เท้าที่นักเรียนรู้จักนะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีช่องให้นักเรียนใส่คำตอบนะครับ อย่างเช่น เราก็พิมพ์ไปนะครับ เรารู้จักเด็กคนนี้ก็พิมพ์คำว่าม้านะครับ จากนั้นที่หน้าจอของคุณครูก็จะมี Word นะครับของเด็กนักเรียนคนนั้นที่เพิ่มเข้ามานะครับ เขาอาจจะใส่มากกว่า 1 คำตอบก็ได้นะครับ 1 word ก็ได้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม add ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ต่ออีกนะครับ เขาก็จะใส่ สัตว์อื่นๆที่เขารู้จักมาเรื่อยๆ ในขณะที่เพื่อนๆก็จะสามารถใส่คำศัพท์ต่างๆเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับ เห็นไหมครับ พวก word ต่างๆ ก็จะปรากฏในหน้าจอของคุณครูนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะทำการกดดูตรงที่ Write Status นะครับ เพื่อดูว่ามีใครตอบคำถามเข้ามาบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่ามีการนับมีนักเรียนตอบคำว่าสุนัขกี่คน วัวกี่คน ม้ากี่คนอะไรสักแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะทำให้เด็กๆสนุกกับการเรียนของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม close submission นะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะเซฟผลลัพธ์นี้ไปยังตัว PowerPoint ของเราก็สามารถที่จะทำการ กดปุ่มนะครับ insert result as slide นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีสไลด์คำตอบเพิ่มเข้ามาใน PowerPoint ของเรา แล้วกดปุ่ม Save for Review ครับ เห็นไหมครับ นี่คือคำตอบนะ คราวนี้เรามาดูต่อครับ ในส่วนของข้อคำถามต่อไปนะครับ ถามว่า จงบอกชื่อดอกไม้ที่นักเรียนรู้จักมา 1 ชนิดนะครับ ตัวนี้เป็น Short Answer นะครับ มาเลยนะครับ คุณครูก็จะกดปุ่ม Short Answer นะครับ ดูที่หน้าจอของนักเรียนนะครับ หน้าจอของนักเรียนก็จะปรากฏช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์คำตอบเข้าไปได้เลยนะครับ อย่างเช่น รู้จักดอกกุหลาบนะครับ เราพิมพ์เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม submit ครับ หน้าจอของครูจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะปรากฏนะครับ ช่องแต่ละช่องที่นักเรียนกรอกเข้ามานะครับ 1 คนต่อ 1 ช่องนะครับ Short Answer ก็จะได้เพียงแค่ 1 คำตอบเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะปรากฏชื่อของนักเรียนอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับว่าแบบทดสอบแต่ละแบบไม่ว่าจะเป็น Word Cloud หรือว่าตัว Short Answer นั้น ก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มสีสันในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคครับ เมื่อคุณครูดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะทำการ close submission คือปิดข้อคำถามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ insert นะครับ ผลลัพธ์ เป็นสไลด์เก็บไว้ดูในคลาสเรียนได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ save for review นะครับ ก็จะมีบอกว่า นักเรียนชื่ออะไรตอบว่า ดอกอะไรนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์สุดๆเลยนะครับ ในการที่เราจะติดตามนักเรียนว่าเขามีความเข้าใจในเนื้อหาของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ในเนื้อหาของคลิปนี้ก็จะแนะนำในส่วนของ Word Cloud และ Short Answer ครับ ขอบคุณครับ